โอเค ถัดมาก็เป็นหัวข้อที่สองนะครับ หัวข้อนี้คือการแก้สมการในระบบจำนวนจริง ซึ่งเป็นหัวข้อที่ต้องบอกว่าใหญ่มาก หัวข้อนี้คือสำคัญที่สุดในโลกนี้นะ คือเรื่องนี้บทนี้คือเอามาเพื่อหัวข้อนี้โดยเฉพาะเลยนะ ก็คืออันเนี้ยมันออกใน PAT หนึ่งเยอะมาก แล้วก็สามัญเยอะมาก แล้วก็ นอกจากออกในจำนวนจริงมันไปออกในเรื่องอื่นด้วยเรื่องการแก้อสมการ x โปรล็อกเราก็ต้องรู้รู้จักอันนี้ การใช้แคลคูลัส การหาฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลดก็ต้องแก้อสมการแบบนี้ หรือว่าการเอ่ออาจจะไปปนเรื่องเวกเตอร์นู่นนี่นั่นก็มีเรื่องแก้สมการปนอยู่บ้าง คือตรีโกณก็อาจจะมีอยู่บ้างนะ แต่ว่าไม่เยอะ โอเคปะก็คืออันนี้ หลักการแก้สมการมีสาม step นะ อันนี้คืออันนี้คือตามตามพี่นะบางทีน้องไปเรียนที่อื่นอาจจะมีมากกว่านี้แหละแต่ว่าพี่สรุปว่ามีสาม step แล้วกัน คือ ถ้า step แรกพี่พี่จะบอกงี้ให้น้องจัดรูปและแยกตัวประกอบ จัดรูปนะครับ จัดรูปบวกแยกตัวประกอบนะ แยกตปกคือตัวประกอบนะตปกให้ ให้ เลขฝั่งหนึ่งเป็นเลขศูนย์เลขฝั่ง หนึ่งเป็นเลขศูนย์ ฝั่งหนึ่งเท่ากับศูนย์เห็นปะคือจะเป็นฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาเป็นศูนย์ก็ได้ แต่ว่านิยมให้ฝั่งขวาเป็นศูนย์ก็คือว่าจัดให้เป็นอย่างเงี้ย คืออย่างเงี้ยให้เป็นฝั่งขวาเป็นเลขศูนย์เนี่ยคือโอเคละโอเคนะก็จัดให้เป็นเลขศูนย์แค่นี้ก่อน step แรกมีแค่นี้คือจัดรูปแล้วก็แยกตัวประกอบ แต่ถ้าเขาแยกมาให้แล้วก็ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องแยกเพิ่มแล้วนะ คือพอนี้คือ step แรก step ที่สองคือ ให้น้องเขียนค่า x นะครับ เขียน ค่า x นะเขียนค่า x ที่ทำให้นะ ทำให้แต่ละวงเล็บเท่ากับศูนย์แต่ละ วงเล็บ เท่ากับศูนย์ แต่ละวงเล็บเท่ากับศูนย์ลงบนเส้นจำนวนนะครับ ลงบนเส้นจำนวนนะครับเส้นจำนวนนะครับผม แล้วก็วงเล็บว่าคือค่า x ที่ทำให้แต่ละวงเล็บเท่ากับศูนย์คือแต่ละวงเล็บแสดงว่าเราต้องแยกตัวประกอบมาก่อนถูกไหมคือข้อ step หนึ่งพี่ให้แยกตัวประกอบแล้ว step สองค่อยหาหา x ที่ทำให้แต่ละวงเล็บเป็นศูนย์แล้วก็เขียนลงบนเส้นจำนวน ก็วงเล็บว่า ควรให้ ควรให้ หน้า x ทุกตัวเป็นบวกหน้า x ทุกตัว ทุกตัว เป็นบวกนะครับเป็นบวกอย่างนี้ พี่ใช้คำว่าควรนะเพราะอะไรรู้ป่ะแสดงว่าไม่จำเป็นนะคือแต่ว่าพี่นิยมให้มันเป็นบวกเพราะว่ามันจะได้ดูง่ายๆเพราะไม่งั้นตอนที่น้องถ้าน้องยังจำได้เรื่องแก้สมการมันจะมีบวกลบบวกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมถูกป่ะ ถ้าหน้า x เป็นลบอ่ะมันจะอาจจะเป็นลบบวกลบอะไรอย่างงี้นะ ก็อาจจะทำให้เครื่องหมายเปลี่ยนได้แล้วก็ต้องดูอีกว่าหน้า x เป็นลบกี่ตัวนะถ้าหน้า x เป็นลบสองตัวมันก็จะกลับกลับเครื่องหมายเท่าเดิมนู่นนี่นั่นพี่เลยเพื่อความ safe ให้น้องไม่ต้องงงไปมากกว่านี้ก็เลยให้ถ้าเป็นไปได้ให้ x เป็นบวกทุกตัวแล้วกันถ้า x ไม่เป็นบวกก็เอาลบหนึ่งคูณตลอดก่อนโอเคไหมเดี๋ยวเจอตัวอย่างจะเข้าใจมากขึ้นนะ อ่ะถัดมา step ที่สามครับ step แรกจัดรูปและแยกตัวประกอบนะครับ step ที่สองคือเขียน x ที่ทำให้แต่ละวงเล็บเท่ากับศูนย์นะครับ step ที่สามคือ เอ่อใส่เครื่องหมายนะครับใส่เครื่องหมายนะ ใส่เครื่องหมาย บวกลบบวกนะครับ จริงๆไม่จำเป็นนะแต่ว่าอันนี้คืออันนี้คือแค่นิยมเฉยๆคือบางข้อที่มัน advanced advanced จะเป็นบวกบวกลบลบบวกบวกลบอะไรเงี้ยก็ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันค่อยว่ากันคือใส่เครื่องหมายบวกลบบวกนี่คือปกตินะแล้วก็ดูช่วง ที่โจทย์ต้องการ ดูช่วงที่โจทย์ต้องการอาจจะเป็นช่วงมากกว่าศูนย์หรือน้อยกว่าศูนย์หรือมากกว่าเท่ากับศูนย์น้อยกว่าเท่ากับศูนย์ก็ว่าไปที่โจทย์ต้องการนะครับ ดูช่วงที่โจทย์ต้องการประมาณนี้คือ นี่คือสาม step ถ้าใครน้องถ้าน้องไหนฟังแล้วยังงงๆอยู่ไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวเจอโจทย์จะเข้าใจมากขึ้นมันดูอ่านเงี้ยมันอาจจะยังไม่เห็นภาพเท่าไหร่เนาะทีนี้สำคัญมากตรงโน้ตเอาไว้โน้ตโน้ตไว้ว่าเอ่อ ถ้าเจอเศษส่วนก็คือส่วนต้องไม่เท่ากับศูนย์เวลาเจอเศษส่วนนะอย่าลืมส่วนไม่เท่ากับศูนย์แล้วก็กำลังคู่นะครับกำลังคู่คือเลขยกกำลังเลขคู่เนี่ยกำลังเลขคู่ กำลังเลขคู่ ไม่กลับเครื่องหมายนะไม่กลับเครื่องหมายเราจดแค่นี้ไปก่อนไม่คำว่าไม่กลับเครื่องหมายคืออะไรเดี๋ยวว่ากันเขียนจดคำว่าไม่กลับเครื่องหมายไปก่อนโอเคปะ ไม่กลับเครื่องหมายนะครับ แล้วก็โน้ตสองคือ โน้ตที่สองที่ต้องรู้คืออสมการ อย่าอย่าคูณไขว้นะอสมการอย่าคูณไขว้ นะ ยกเว้นว่าเห็นว่ายกเว้นว่า ยกเว้น ยกเว้น ว่าทั้งสองข้าง ทั้งสองข้างเป็นบวกชัวร์ๆเป็นบวก ชัวร์ๆนะครับ คืออันนี้จะเป็นแนวแนว absolute มากกว่าซึ่งเดี๋ยวพี่ค่อยว่ากันอีกทีเนาะคือถ้าปกติสมมติน้องเจออย่างเงี้ยหนึ่งส่วน x มากกว่าเท่ากับสองส่วน x บวกห้าพี่โม่ๆนะ คือน้องอย่าเพิ่งคูณไขว้เพราะว่ามันจะมันจะมีโอกาสเป็นลบได้ซึ่งมันจะผิดนะให้น้องย้ายมาอย่างงี้สองส่วน x บวกห้าแล้วก็ มากกว่าเท่ากับศูนย์แล้วค่อยแก้คูณไขว้จัดรูปถึงขั้นตอนนี้จะโอเคกว่าโอเคป่ะเดี๋ยวอันนี้พี่มีตัวอย่างให้เดี๋ยวว่ากันอีกทีอันนี้พูดคร่าวๆเฉยๆไม่มีอะไรนะ ก็ก็เป็นประมาณนี้สำหรับการแก้สมการจำนวนจริงมีแค่นี้จบแล้วคือโจทย์ยากแค่ไหนก็ทำแค่นี้ได้คือจบนะก็เดี๋ยวไปเจอกันในข้อ เก้าจุดหนึ่ง เป็นตัวอย่างเลยแล้วกันโอเคนะอันนี้อย่างที่บอกใครฟังที่พี่พูดเนื้อหาทั้งหมดเนี่ยไม่ยังงงๆไม่เป็นไรอย่างที่บอกเนื้อหาบางทีเราอ่านเราจะงงๆอยู่แล้วแหละหรือเราฟังจะงงๆเราต้องทำโจทย์เราจะเข้าใจมากขึ้นโอเคป่ะเดี๋ยวเจอกันในข้อ เก้าจุดหนึ่ง ครับผม